สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนาย Shorty Bluejova ครับ คลิปนี้มาเรโทรกันอีกรอบนึงฮะกับเกม RO อันนี้จะเป็น episode 7แล้วคือหลังจากเป็นอาชีพครับ Level ประมาณ 50 กว่าๆนะ50 หรือ 50 พอดีเป๊ะๆเนี่ยก็เราจะมาลงดันออกกัน นะครับดันออกกันก็สังเกตนะครับมอนชุกชุมอันนี้ผมเล่น2จอนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่สามารถบังคับ2ตัวได้ภายในเวลาเดียวกัน ทำไม่ได้เลยนะฮะเพราะนั้นเวลาถ้าจะมาเล่นเนี่ยแนะนำให้มาหาตี้เพราะว่าผมทำการทดสอบมาแล้วครับว่า เวลคนเดียวหรือ2คนเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางไวกว่าเวล12คนฮะอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับเพราะนั้นก็เวลาไปเวลไหนเนี่ยหาตี้ก่อนหาไม่ได้จริงก็เนี่ยก็เดินเดินไปเดี๋ยวก็มีคนตีเองครับไอ้ที่ที่ผมแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีคนยกเว้นบางที่จริงๆหาคนไม่ได้จริงอะไรเงี้ยเล่นดึกหรือเล่นเช้าเกินไปคนไม่มีก็ สามารถที่จะไปเก็บเวลตามที่ผมแนะนำได้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะก็เก็บเวลแถวนี้นะฮะเวล50ต้นๆนะครับก็อยู่บริเวณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวเก็บเวลก่อนฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับในที่เก็บเวลหน้าครับสักครู่ครับ เอาละครับหลังจากที่เก็บเวลได้ประมาณ7ไม่ใช่70 55หรือ53นะครับก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับก็เห็นมุดๆกันนี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเรามายิงตัวอะไรกันนะครับอันนี้ตัวนี้มีชื่อเรียกเยอะมากนะฮะบางคนก็เรียกโหดบางคนก็เรียก Hode บางคนก็เรียก คำหยาบนิดนึงฮะ <laughs> ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ที่นี่จะมี Sandman Fildora แล้วก็ผมขอเรียกว่าโหดแล้วกันนะฮะหรือ Hode ก็อยู่ได้ยันประมาณ Level 70นะครับแล้วก็แนะนำว่าให้เก็บเวลเป็นตี้นะครับมาให้เต็มที่เลย12คนนะฮะแล้วสังเกตจุดปาร์ตี้ของผมนะครับก็ สังเกตว่ามีคนในนี้เยอะเหมือนกันนะเพราะนั้นก็ตรงเนี้ยเวลได้ยาวๆแล้วก็เล่น Wizard เนี่ยง่ายเล่นง่ายมากถ้าใครอัพ firewall โทษทีว่า Firebolt ขั้น10นะครับก็ลง Hode เนี่ยประมาณขั้น7ขั้น8มันก็ตายแล้วแหละแต่ถ้า Sandman นี่นะครับถ้าไล่ไม่ไวจริงๆอย่ายิงสดนะฮะกาง firewall เอาไว้อันนี้ผมอัพ firewall แค่4นะครับก็เลย เนี่ยมันต้องยิง firewall ประมาณ7หรือ8เนี่ย Hode จะตายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วง Level 50ประมาณ53ถึง55นะครับก็อยู่ยาวๆได้ยัน70นะครับที่นี่ถ้ามีตี้นะครับถ้ายิงคนเดียวก็ช้าหน่อยถ้ามีตี้ก็จะไวนิดนึงนะครับโอเคฮะเดี๋ยวขอเวลก่อนครับน่าจะได้ประมาณถึง70เดี๋ยวเราจะไปหาที่ใหม่กันนะครับขอตัวฮะขอตัวเวลก่อน เอาละครับตอนนี้ผมก็ Level 70นิดๆนะฮะผมมาที่นี่ตั้งแต่ประมาณ72 73นะครับสังเกตปาร์ตี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ12คนนะครับและที่นี่ก็คือ ป่า Mos นั่นเองนะครับป่า Mos นะครับก็เขาจะเรียกกันว่า Mos นะจริงๆในนี้ไม่มีตัวที่ชื่อว่า Mos หรอก มันเป็นชื่อ map นะครับก็ save warp ไม่ได้ต้อง save warp ด้านล่างของ map นี้นะฮะแล้วก็เดินขึ้นมา ศัตรูที่นี่ส่วนใหญ่ จะเป็นธาตุดินนะครับเป็นธาตุดินอย่างเช่นไอตัวไอ ผมเรียกว่าอะไรเดี๋ยวต้นไม้อ่ะต้นไม้ไข่ดาวไข่นกกระทาเนี่ยอันนี้ก็ไล่ Firebolt 10ใส่ทีเดียวก็น่าตายเลือดมันประมาณ 5,400 5,500 ประมาณนี้นะฮะก็สามารถที่จะไล่ Firebolt ใส่ทีเดียวตายแล้วอินก็ลากยาวมาถ้าใครเกิน 90 ผมว่าน่าจะลงชุดเดียวตายถ้ามี AB นะฮะก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นดอกไม้ผมไม่ค่อยอยากไปยิงมันเพราะว่า Firebolt 10ไม่ตายนะครับแล้วเวลาเรากั้น fireball บางทีมันจะ teleport ข้ามมาด้วย <laughs> ก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Mantis นะครับ Mantis จะเป็นตัวเดียวที่โจมตีเราก่อนในที่นี่เพราะนั้นก็สามารถที่จะมาหาเวลกันได้ง่ายครับเพราะว่าคนมาที่นี่ค่อนข้างเยอะอยู่ยาวๆได้ยัน 80 ผมว่านะประมาณ 80 85 อะไรทำนองนี้นะพอ 85 เราก็สามารถที่จะไปลุย หมาได้นะหมาน้ำตาลนะครับคงจะต้องไว้คลิปหน้านะฮะเพราะว่าคลิปนี้ก็จริงๆผมเล่นถึงแค่นี้แหละ <laughs> คลิปนี้ผมจริงๆผมอัดใช้เวลาประมาณ2วันว่าผมไม่ค่อยว่างเล่นช่วงกลางวันนะกลางวันก็ทำงานนะฮะก็กลางคืนก็มาเล่นนะครับก็นั้นก็ คลิปช่วงหลังๆอาจจะช้านิดนึงนะอาจจะช้านิดนึงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนาย Shorty Bluejova ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะกับคลิป RO Retro นะฮะอันนี้จะเป็นคลิปที่ 7 แล้วนะคลิปที่ 8 ก็คงจะพาไปลุย ไม่หมาน้ำตาลก็บริเวณโพลิ่งหินโพลิ่งไฟอะไรพอมองเนี้ยนะทำนองเนี้ยนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่คนไปเก็บเวลเยอะเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูว่า มันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่เล่น เลิกเล่นมานานแล้วอย่างผมเนี่ยมึนแน่นอน <laughs> มึนแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ